แขกรับเชิญของเรา
เป็นสาวฮอตแล้วก็เป็น
อืม
หนึ่งในสมาชิกของแก๊งเฟอร์บี้นะครับ
First time in my life เลยนะครับ สวัสดีครับ
ชะแนมสวัสดีครับทุกคน
ขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ channel ของผมเองนะครับ
ของผมด้วยทำไมของคนเดียวอ่ะคือช่อง
โอเค
Tonice
กับรายการ See You Tonight นะครับ
See You Tonight ครับ
อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเทปแรกของเราสองคนเลยนะครับ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าไอซ์ครับเป็นคนคิดคอนเซ็ปต์ทั้งหมดของรายการนี้เลยถูกต้อง
ก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้พวกเราสองคนเป็นกำลังใจเล็กๆให้เราหน่อยนะครับ
ใช่ครับถามว่า See You Tonight เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเรานะครับ
มันไม่ได้แปลว่ากลางคืนหรืออะไร มันมาจากชื่อของเราสองคนนะครับก็คือต้นกับไอซ์นั่นเอง
ต้นกับไอซ์นะครับก็คือ Tonight นั่นเอง See You Tonight เนี่ยก็คือจะพาทุกคนเนี่ยไปทำกิจกรรมที่สามารถทำได้ในตอนกลางคืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาร้านอาหารอร่อยๆกิน
ใช่
ไปทำกิจกรรมอะไรดีๆอย่างเงี้ยที่มันเกิดขึ้นได้นะครับ
หรือใครอยากให้ทำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ inbox มาได้นะครับ
นะครับ
ว่าอยากให้ไปไหนทำอะไรมีที่ไหนเด็ดนะครับ
ต้อง
เราสองคนเนี่ยรายการของเราจะเจอกับทุกคนในตอนคืนมืดๆแล้วเราก็มาเจอกัน
ไม่ใช่ผีนะครับโทษทีเราก็นัดแขกรับเชิญของเรามาที่นี่
ขอบอกนิดนึงได้ป่ะแบบใบ้นิดนึงได้ป่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า อ่ะ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรสาวฮอตแล้วก็เป็น
อืม
หนึ่งในสมาชิกของแก๊ง แก๊งเฟอร์บี้นะครับ ไปดูเอาเองแล้วกัน
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในดีกว่า เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
เป็นจุดโชคดีครับวันนี้ เพราะว่าเราต้องอาศัยโชค
เพราะว่าถ้าไม่มีโชคเนี่ยเราอาจจะเจ็บตัวได้
กิจกรรมวันนี้ของเราครับ สิ่งนี้นะให้ดูให้ดู
บอกตามตรงว่ากลัวมาก
แล้วเราก็จะให้ต้นเนี่ยขึ้นไปถึงอันสูงสุดของตรงนั้น เท่ากับตึกประมาณสามชั้น
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันนะครับกลับก่อน
ไม่ต้องแทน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 
สวัสดีค่ะหนูชื่อแมทค่ะ มากับแก๊งเฟอร์บี้ สวัสดีค่ะทุกคนไม่ตื่นเต้นหรอนี่แมทมาตื่นเต้นแค่นี้เหรอตื่นเต้นอีกตื่นเต้นอีก
ครับ
ช่วยถือแต้วไปนี่ช่วยถือนิ้ว
ขอต้อนรับแมทภีรนีย์และแก๊งเฟอร์บี้ครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาปีนหน้าผาจำลองเราพูดซ้ำกันไปสามรอบแล้วนะเพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่
ยูทูบเบอร์มือใหม่ล่าสุด
มือใหม่ล่าสัตว์ล่าสัตว์
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ที่ ใครที่ยังไม่เคยมาถ้ามาถึงก็มาวัดเท้าแล้วก็มาเช่ารองเท้านะคะ
ไอ้ไอ้เดี๋ยว
เฮ้ย
หนูเชิญมาเอง
เฮ้ย
ไม่ใช่แก๊งเฟอร์บี้ครับได้ครับ
เฮ้ย โอ้โห แขกรับเชิญของแขกรับเชิญพิเศษ
ของแขกรับเชิญของแขกรับเชิญของแขกรับเชิญ
เออ สุดยอดเลยตื่นเต้นเลยครับ ดูจากกล้ามพี่เนี่ยผมไม่กล้าปีนแล้ว ผมกลับเลยได้ปะ
ก็คือตามสี ห้า B ง่ายสุดคือ ห้า เอ แต่ละผนังอะมันมีเกรดแบบหลากหลายมาก ห้า เอ คือง่ายที่สุดแล้วในนี้
แล้วทำไมเราต้องเป็นคนแรกอ่ะ เอาเลยเหรอ
เลย
จะไหวไหมอ่ะ จะไม่ไหวแล้วเนี่ย ก็กลัวแล้วอ่ะเอาจริงอันเนี้ยลงมาได้ไหม
เอาซ้าย
ลงมาได้ปะไม่ไหวแล้วอ่ะ พอแล้วพอแล้ว
แล้วเหรอ
พอแล้วปล่อยเลยนะ ปล่อยได้เหรอ
น้อย
โอ้ยแป๊บนึงนะ พี่ต้น พี่ต้นมาเลยครับ จะบอกว่าแบบคือขึ้นไม่สุดอะแต่แบบเหนื่อยแล้วอะ
First time in my life เลยนะครับ ครั้งนี้
ตอนไม่ขึ้นไปไม่รู้หรอก ดูเหงื่อ ดูเหงื่อ
เซ็กซี่
แต่เดี๋ยวดูไอ้คนที่บอกว่าขึ้นให้สุด
ต้องลงให้ดี
เทคนิคอีกอย่างหนึ่งบอกว่าเราต้องเอาสะโพกอะไว้ใกล้ผนังเสมอ
อ๋อ
ง่าย
ดันอย่างเงี้ย พี่ต้นไม่ชอบเลยนะ เพราะตอนนี้แบบ โอเคอ่ะไปดูพี่ต้น
ต้นลงมาดิต้นลงมา
ยกมือชูชัยชนะของเราหน่อยชูสองมือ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 
เย้ สองมือ
เออ เป็นไง
แกะออก
น่ากลัวมาก
เดี๋ยวลองให้แมทอะไปชวนยากๆ
แต่มันไม่ได้เล่นมาแบบเป็นปีแล้วนะ
เฮ้ย ทำไมออกตัวแบบนี้ล่ะ
แหมเมื่อกี้ไม่อย่างนี้เลยนะ
ไอ้เหี้ย ไปเดี๋ยวเราไปดูแมทกันดีกว่าครับว่าแมทอ่ะจะเก่งอย่างที่พูดหรือเปล่า
ไม่ได้บอกเลยว่าเก่งตอนไหน
อ๋อ ไม่บอกขอโทษที การปีนเขาเนี่ยนะครับ มันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับทุกคน
หรอ
จะบอกว่าออกกำลังกายเสร็จแล้วเหงื่อออกเป่าเหม็นๆแล้วก็กลัวสิวขึ้นเนี่ยให้ใช้สบู่เอเกโซเพราะว่าลดสิวผิวใสชุ่มชื้น
อ่าฮะ
เออใครได้ทั้งตัวเลยปะ
ใช้ได้ทั้งหน้า
จะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ
ใช้ได้ทั้งตัวค่ะทั้งหน้าทั้งตัว
ทั้งตัว สบู่อะไรนะ
เอเคโซ
บางคนเขาอาจจะไม่รู้ไงว่าแบบทำไมถึงเป็นแมทภีรนีย์เอาไปสนิทกับแก๊งเฟอร์บี้ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะงงว่าแบบเออทำไมแมทภีรนีย์มาเป็นแขกรับเชิญ
มึงงงหรือว่าคนอื่นงง
ตอนนี้ก็ว่ามึงงงเขาไม่รู้ไงว่าเราสนิทกันแบบ
อ๋อแมทน่าสนิทกับพี่ไอซ์ตั้งแต่เล่นละครเรื่องแรกสิบสี่สิบห้าสิบหกปีอะไรอย่างเงี้ย
งานอ่ะ พี่ไอซ์กับพี่ต้นอ่ะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มัธยม
เหมือนกัน พอรู้จักพี่ไอซ์แมทก็เลยรู้จักพี่ต้น
จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับแก๊งเพื่อนอันนั้นเนาะ
ไม่เกี่ยว
คือเรารู้จักกันมาก่อนแล้ว
ใช่คือเรา hang out กันอยู่หมดนี่ก่อนที่จะมีเฟอร์บี้วัสันวัสันว่าไป
ใช่ และนี่คือรองเท้าคือมีมาเองเลยเหรอ
ใช่มีรองเท้า
จริงจังอ่ะ
ซื้อปุ๊บนะก็คือเลิกเล่นเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปซื้ออุปกรณ์
เราอยากไปซื้ออุปกรณ์เราเช่าเราเช่าไปจนกว่าเราจะหมดตัว
ใช่
การซื้ออุปกรณ์เนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้เราอ่ะอยากจะมาเล่นมากขึ้น
ใช่
มันเป็นเคล็ดเว้ย
เคล็ดหมายถึงเคล็ดขัดยอก
เคล็ดขัด ย่อ
แบบนี้แบบนี้เป็นต้นอาแมทโชว์ดูยังไงว่าง่ายว่ายากอ่ะ
มาดูที่ดาว
อ๋อดูตามดาวอ่ะอย่างพี่อย่างเงี้ยเป็นผู้กองมีสามดาวได้ไหม
สมมติแม้จะปีนดาวเดียวใช่ป่ะง่ายสุดๆตามสีน้ำเงินไป
อันนี้คือทำอะไรครับเริ่มยังครับอันนี้เริ่มยังครับอ๋อเริ่มแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้วครับ เออ เกิดอะไรขึ้นนะ
เขาปีนเจ็ดปีอยู่คืออันที่ยากที่สุดในในที่นี่
อ๋อเหรอพี่อ่ะปีนเจ็ดปีไม่ได้แต่พี่ใช้ดินสอสองบีอย่างเดียว คือรายการของเราอ่ะอยากถามที่มันเกี่ยวกับกลางคืนอะไรเงี้ยก็อยากถามแมทว่ามีแบบเหตุการณ์อะไรกลางคืนที่แบบทำแล้วไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยมีปะ
อ่ะ
เป็นความลับในช่วงกลางคืน
มีสถานที่ไหนไหมที่แบบไปกลางคืนแล้วแบบประทับใจชอบเอ
อ่ามีไอซ์แลนด์
อที่ไหน ที่เราไปด้วยกัน
ใช่
ดีจริง
ไม่หนาวเหรอมันแบบไม่ทรมานเหรอ
แสง
มัน
แบบความ
เหนือ
หนาว
จำได้ว่าเจอพายุหิมะด้วยขับขับไปสักแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
เออ
ก็คือพายุหิมะมาหนักมากแล้ว
จริง
มันอัดเข้าแบบอย่างเงี้ย
เข้ามา
พุ่งใส่กระจกรถ
ใช่
ใช่โดยที่แมทน่ะขับแค่แบบยี่สิบสามสิบรถมันเฉไปมา
มัน มันมืดถนนปกคลุมไปด้วยหิมะและข้างทางไม่มีแสงไฟ
และถนนสองเลนสวนและลงไปคือเป็นอย่างเงี้ยคือถ้าเราตก
โคตร
ก็คือ
ไม่มีข้าง
อันตราย
สไลด์ลงไป
ทางแล้ว
เออ
เลยอ่ะ
คือมันจะลงไปที่ทุ่งที่อยู่ข้างๆเกิดมาไม่เคยเห็นภาพนั้นหิมะก้อนใหญ่จริงลมแรงจริงแล้วขับไปกี่ชั่วโมงคะห้าหก
ประมาณนั้น แต่ละวันกี่
รอแมท
ชั่วโมงอ่ะ
ชั่วโมง
ขับเหรอฟังก่อนนะคือแมทขับประมาณสี่ห้าชั่วโมงปรากฏว่าไปได้ประมาณสิบโลเองนะ <laughs> เพราะขับช้า
ขับไป
ไม่ว่า
มาก
ไม่เอา
ไม่ข้ามเมืองได้
พ้นมานิดเดียว
อ๋อโอเคโอเค
แต่ความที่ประทับใจอ่ะประทับใจอะไร
ก็คือแสงเหนือ
แต่ว่า
แสงเหนือคือแบบโอ้ว้าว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 เราเห็นแบบความเข้มข้นสูงเลยโดยไม่ต้องผ่านกล้อง
เห็นแบบเป็นเขียวอ่ะ
เขาเรียกอะไรเต้นเหรอเต้นระบำ
เออมัน อันนี้คือประทับใจสุดแล้ว
โอเค
ใครเป็นยูทูบเบอร์มันก็แบบ
มันแบบยากพี่เหนื่อยมากเลยนะลูก
ทำไมคุณไม่เหนื่อยเหรอ
พี่ดูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยมันยากจริงแล้วแบบพี่ต้นไม่ช่วยเลยเลยนะพี่แบบเหนื่อยมาก
คิดชื่อรายการคิดโลโก้คิดทุกอย่างคิดคอนเซ็ปต์รายการคิดชื่อช่อง
ปัญหาเยอะอะเอาจริงแฟนคลับ direct มาพี่บอกว่าทำรายการกินสิแบบอยากให้ต้นพาไปกินโอ้ช่วยดูด้วยนะครับว่าต้นนี้ไม่ได้กินง่ายนะครับต้นกินยากมากนะครับ
หรือมึงทำคนเดียวไหมหรือมึงทำคนเดียวไหมหรือไงดี ทำคนเดียวปะ
อย่างนี้เป็นเรื่องปกติครับ มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ อือแตกอือแตกว่าไม่ฉันกินหอยเอาละครับทุกคนแมทยึดช่องแล้วนะครับตอนนี้เจ้าของช่องตีกันครับเสร็จเราเราฮุบเราฮุบตอนนี้เรารอปลาปลาโลมาหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลด้วยซอสนู
เอานะครับ
มันงอนจริงหรือเปล่า ต้องไปตามหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูอ่ะ
คือตอนนี้นะครับเราทำเป็นโกนมีน้ำตาเทียมด้วยแล้วเดี๋ยวไอเนี่ยก็จะหยอดน้ำตาเทียมเข้าไปมึงมึงเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวกูเดินตามเข้าไปกูเดินเข้าไปตึงเลยนะเว้ยแล้วเดี๋ยวจะดูปฏิกิริยาแมทว่าเป็นไงบ้าง
โอเคโอเค
ยังไงเฮ้ยร้องไห้อีกแล้วร้องไห้มาอีกแล้วทำไมอ่ะ มันด่าก็พี่ไอ้อ่ะก็พูดเยอะนางก็รำคาญ
เออจริง
ต้องชินแล้วว่า มาแล้วมาแล้ว แบบหนึ่งเขาฟิเลให้เราอยู่ว้าว เดี๋ยวแค่นี้ก็ได้ค่ะแล้วนอกนั้นทำเองขอบคุณค่ะ
ตรงนี้กินได้เลย เป็นที่อะไรเป็นที่อะไรหืม
เออรู้แล้ว
มึงจะถ่ายปะเนี่ยสรุปหรือว่าไงดี
มานะครับก็มีคนร้องหนึ่งอัตรานะครับ อืมหอมมากเวอร์
เดี๋ยวก่อนนะคือถ้ามึงไม่เลิกร้องเนี่ยเช็คบิลแล้วนะเว้ยถ่ายเลิกถ่ายเลยพอเชื่อกู
อืมอร่อยใช่ไหมอร่อยอร่อย
กูเห็นหน้ามึงอ่ะแล้วกูจะอ้วกแดกไม่ลงเลยอ่ะจริง
เร็วตากล้องจะได้กิน
ไม่มึงจะแดกไม่แดกอ่ะมึงอยากทำยูทูบมึงพูดดิบอกมึงพูด
เร็วๆพี่ไอ อะไรหรออ๋อแกล้งฉันเหรอ
คือ
แกล้งทำไมวะฉันไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยไม่รู้จะเซตสถานการณ์ทำไมเพราะทุกวันน่ะก็เป็นแบบนี้
ไม่คือต้องบอก ใช่อย่างนั้นทุกวันอยู่แล้ว
น้ำตาปลอมมาก
เฟลมากภารกิจนี้ล้มเหลวเริ่ม วันนั้นเนี่ยที่เราไปกินข้าวและโดนแกล้งรู้สึกอะไรบ้าง
ก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่านักแสดงแสดงแบบ
ทำไมฮะทำไมอย่างเงี้ย
ไม่ถึงไง เล่นไม่เก่งแต่แมทแค่รู้สึกแบบเซ็งหรือนอยที่แบบเฮ้ยทำไมชวนเรามาแต่ทำไมไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ที่อ่ะโอเคเห็นที่ทั้งสองคนแบบอยากทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
acting ไม่ได้ professional
อืม
เราก็รู้สึกแบบ enjoy ไปด้วยนะเราก็พยายามดึงให้แบบ
เป็นเจ้าของช่องเองเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวอาหารมาน่ารักมากเลยอ่ะจริง
เออ น่ารักเหรอ
ใช่
หมายถึงพี่สองคนเนี่ยไม่ได้หมายถึงแมทเนาะหมายถึงพี่สองคน
เดี๋ยวเราอ่ะจะมาดูแมทปีนกันว่าแมทจะปีนเป็นไง
จริงๆอันที่ยากตรงนี้มันคือ หกบี แต่ว่าแมทเคยจบไปแล้วแต่แมทไม่ได้ปีนนานแล้วแมทจะเริ่มที่อันง่ายสุด
โอเคโอเค
ไม่รู้ว่าจะไหวเปล่านะก็
ไม่ไหวก็ลงมา
อย่าแมทเอาหน่อยเอาให้สุด
อย่าอย่าไปฟังพี่ต้น
เอาให้สุดแมทเอาให้สุด
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
คืออยากรู้ว่าทำไมถึงแบบมาเล่นกีฬาเนี้ย
เอาจริงๆมันว่ามันเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์มันได้ใช้ความคิดไปในทุกๆรูทนึกออกปะวางแผนที่จะไปให้มันถึงบนสุดให้ได้อะติดใจตรงที่อย่างที่แมทบอกอะว่ามันได้กล้ามเนื้อมัดใหม่เลยคือเราจะไม่ได้กล้ามเนื้อมัดพวกเนี้ยในการเล่นฟิตเนสได้ใช้สมองชอบ
อันนี้เซอร์ไพรส์กว่าพระเอกของละครเรื่องแรกที่เราสองคนเล่นนะครับ
ประมาณห้าสิบปีที่แล้ว
ไม่ถึงพี่เดี๋ยว
เรื่องแรกเขาเป็นแบบโอ้โหเด็กน้อยมาก
ตอนนั้นน่ะมันเด็กไงแล้วเราก็รู้สึกว่านี่พี่ชายพี่ชายไงเราก็จะแบบเล่นแบบโมอะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็ทำ เล่นจริง ช่วยช่วยช่วยสอนหน่อยครับ เฮ้ยหนักอะไรเนี่ย พี่การบอกว่าอันนี้ใช้นิ้วเล่นนะไม่ใช่ใช้มือเล่นเอาพี่การโชว์เลยอันไหนครับ อุ้ย
อุ้ย
ง่ายอะไรอ่ะ
ต้นทีนี้
ไอ้แม่ง
พี่เอาเถอะผ่านเถอะ
ไหนมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำเป็นเล่น
เฮ้ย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 
ได้อยู่เว้ยเห็นไปเห็นมา
เออ คือจะบอกว่าที่เนี่ยนอกจากเขามีปีนหน้าผาเขาก็มีฟิตเนสมีสนามแบดมี
มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างหน้า
สระว่ายน้ำ
มีสปอร์ตมีเทนนิสด้วย
คือ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ
ใช่เหรอก็ขอบคุณแขกรับเชิญและกันสองคนครับจริงๆจะบอกว่าเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์หลายเซอร์ไพรส์มากเลยวันนี้
นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มาร่วมเป็นเกียรติในเทปแรก
แล้วไว้โอกาสหน้าเนี่ยอาจจะรบกวนอีกนะครับ
ได้
ฝากอะไรหน่อยไหมไม่ได้ฝาก
ฝากสบู่เนเก็ตโซด้วยนะคะ
อ่ะ มีรูปส่งมอบกันอยู่แล้วจะขึ้นให้นะฝากรายการด้วยนะครับเทปแรก See You Tonight ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe กด See First กดตามทุกอย่าง
แล้วเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้าบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
ช่อง See You Tonight ของเราถือว่าเป็นเกียรติมากแล้วก็
ทำไมมันเป็นทางการอีกแล้วอ่ะ
ทางการมากเนี่ยเวลาไปถ่ายก็แบบทางการ
ทางการปะ
เหรอ
นี่นางทางการถึงขนาดที่แบบยังไงรู้ปะก็วันนี้นะครับเราได้ถ่าย อย่างนี้เลยวะวันนี้นะครับวันนี้ แซว
เข้าใจเข้าใจเพราะว่าแบบบางทีมันทำงานแล้วเราก็ติดไง